สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง อีพ่ออีแม่แม่ป้าพ่อลุงทุกท่านครับ เช้ามื้อนี้ครับบรรยากาศสบายสบายเหมือนเดิมแหละเช่นเคยครับบ่ไปไส มื้อนี้ก็เลยมี เอ่อคลิปสั้นๆมาถ่ายนะครับมองเหตุการณ์เหตุงาน สุมื้อสุมื้อบ่ไปไสมาไสล่ะครับนี่ นอกจากไปธุระปะปัง <laughs> นี่แหละครับมองทำงานครับ เอ่อ นั่งแหนอยู่นี่แหละบ่ไปไสดอกนะ นี่ก็จะเป็นรูปแบบแบบนี้ครับผม นั่งอยู่หลังไมค์ตลอด ออกอากาศออกหอกระจายข่าวอยู่จนพอแห้ง อ่านะครับ จะเป็นรูปแบบนี้ ครับ คำเป็นทางออนไลน์กับ ดับเบิลยู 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 ดอท ทิดเน่ ดอท คอม คันทางคืนกับ เก้าสิบสี่จุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์บ้านผือเรดิโอนี่แหละครับ ทุกมือทุกมือ นั่งเบานั่งจากันอยู่นี่แหละ บรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้ นี่ การทำงาน แต่ละมือแต่ละเว้นครับ ก็จะเบิ่งข่าวไปนำแน่จัดรายการไปนำไปสละ มีการบันทึกเสียงไว้เรียบร้อย เวลาออกอากาศก็ได้ ข่าวสารบ้านเมืองก็จะออกจากนี้นำแน่ แต่ว่าส่วนมากก็บ่ใครเว้าดอกการเมืองครับ แต่ว่าเว้าแต่เรื่องโควิด นะ นี่แหละครับ การทำงานแต่ละมื้อแต่ละเว้นก็อยู่แบบนี้ ประมาณสองชั่วโมงครับที่นั่งอยู่นี่ ส่วนมากนอกจากนั้นก็ ออกไปนอกแน่ ไปธุระ ทงไฮ่ทงหน้าแน่ไปสละแต่ว่านั่งจัดสดอยู่นี่ก็สองโมงเช้าจนไปฮอด คนละสี่โมงเช้า หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้หลายผู้หลายคนถามมาว่าที่นี่เฮ็ดหยังอยู่ว่าสั่นว่า <laughs> นี่แหละครับ สินั่งเว้านั่งจาอยู่นี่ล่ะ ครับ มองมองเหตุการณ์เหตุงาน มองทำการทำงาน เป็นคนหลังไมค์ แต่ก่อนนี่เป็นคน เป็นคนหน้าไมค์ แต่ก่อนนี่เป็นคนอยู่เทิงเวทีหมอลำหลายคณะที่ไปเยี่ยมยามถามข่าวหลายหม่องหลายพื้นที่สมัยตะกี้ เป็นหมอลองเอ้ยเป็นนักดนตรี ซุมื้อนี่ก็ได้มานั่งเว้านั่งจา <laughs> อันนี้หลังไมค์ครับ แต่ก่อนก็ไป เล่นดนตรีนำหมอร้องหมอลำก็อยู่เทิงเวทีพู้นแหล้วพี่น้องครับ อ่ะขอบคุณหลายๆครับที่ติดตามรับชมสำหรับคลิปนี้สั้นๆหลายผู้หลายคนถามมาก็เลย เอออยากมาถ่ายเบิ่ง ว่า เวลาการทำการทำงาน เฮ็ดจั่งใดอยู่ ทำอะไรอยู่ว่าซั่นว่าอะ ติดตามรับชมคลิปหน้าคลิปนี้ขอบพระคุณหลายๆสวัสดีครับ